สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะใน อี พี สอง ค่ะเอ็ม
ครับผม
จีเหมยลี่ค่ะ
เอ็ม จีบุ้งกี่ครับวัน
วันนี้นะคะเราพามาพบกับเจ้าตัว All New เอ็ม จี ห้า ตัวนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดนิยมของลูกค้ามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่า
ยอดจองถล่มทลายเลยตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะทรงตัวนี้ก็จะเป็นสปอร์ตคูเป้นะคะ อย่างที่ลูกค้าได้เห็น ตัวที่เรานำมาโชว์ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะราคาอ่าตัวบอกก่อนว่าตัวเจ้า
ครับ
เอ็ม จี ห้า ตัวนี้จะมีด้วยกัน สาม รุ่นนะคะ
ครับผม
ตัวราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ครับ
ตัวรองท็อปจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะและตัวเจ้าตัวนี้เลยที่เรานำมาโชว์กันนะคะ
ครับ
สีขาวน้องคนนี้อ่าราคาอยู่ที่
ครับผม
หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะบุ้งกี
ครับท็อปสุดเลยครับรุ่นนี้นะฮะตัวท็อปสุดตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนซีนอนนะครับแล้วก็มีกล้องรอบทิศทางด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีตัวของหลังคาซันรูฟนะครับแล้วก็ออปชั่นภายในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราก็พามาชมตัวภายในของน้อง เอ็ม จี ห้า นะคะ สิ่งแรกที่ลูกค้าได้เห็นก็คือจะเป็นเบาะหนังนะคะ สามเฉดสีค่ะ เบาะนั่งคนขับค่ะ จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ แปดทิศทาง แล้วก็ตัวเบาะนั่งของผู้โดยสารนะคะ จะเป็นปรับแมนนวลค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนของแผงข้างนะคะก็เป็นสามเฉดสีเหมือนกันนะครับแล้วก็ของเราพิเศษเลยสำหรับแอร์ตอนหลัง
อืม
มีให้ในทุกรุ่นนะครับโอ้สุดยอด
ว้าวมากว้าวมาก และต่อมานะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะพร้อมด้วยระบบ
ครับ
iSmart ค่ะ
และหน้าจอแสดงผลขนาดเจ็ดนิ้วนะคะก็พิเศษเลยตัวนี้สำหรับตัวท็อปสุดเลย
มาต่อกันที่พวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเสียงนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นการควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะคะเป็นไงบ้างคะน้องมุกกี้สำหรับภายในของรถ All New เอ็ม จี ห้า คันนี้ค่ะ
สวยสุดๆไปเลยนะคะ
แล้วสำหรับแคมเปญเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับ All New เอ็ม จี ห้า นะคะพิเศษสำหรับเราสุดๆเลยนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีพิเศษสุดไปกว่านั้นในเรื่องของดอกเบี้ยต่ำสุด หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะครับ S-sporty ก็มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย
ชุดตกแต่ง S-sporty นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถตกแต่งเพิ่มได้นะคะ ด้านหน้านะคะ อย่างที่ลูกค้าได้เห็นจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตัดขอบเส้นแดงตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฝาครอบกระจกมองข้างนะคะ สีดำค่ะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะลูกค้านะคะ ตัดขอบเส้นแดงค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะครีบฉลามนะคะ Kevlar ค่ะ มาด้วยสปอยเลอร์สีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ปลายท่อ Kevlar ค่ะ ตัดเส้นแดงค่ะ และเป็นไงบ้างคะบุ้งกีสำหรับตัวเจ้าชุดแต่ง S-sporty คันนี้ค่ะ ดูสปอร์ตมาก ๆ เลย
ครับสวยสุดๆไปเลยนะครับ
นะคะ
แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเราได้ที่เพจ เอ็ม จี กรุงเทพสาขาสุวินทวงศ์นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ ร้าน
เฉินแบตเตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะ เอ็ม จี เหมยลี่ค่ะ
เอ็ม จี บุ้งกี่ครับ
ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกับพวกเราได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ